สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาดูสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลบุฝ้ายของเรานะคะตำบลบุฝ้ายของเราก็มีดีนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะคือตรงหมู่9นะคะตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ เป็นคลองชลประทานนะคะเล่นน้ำกันเย็นๆเหมาะมากเลยนะคะเด็กๆหรือว่าคนโตสามารถที่จะมาพักผ่อนกันได้นะคะสองข้างคลองชลประทานนะคะก็จะมีร่มไม้นะคะให้เราเข้าไปพักผ่อนใต้ร่มไม้ฟรีนะคะ แล้วก็เลือกสถานที่จอดรถกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหนือคลองนะคะตรงเป็น แม่น้ำ โครงการแม่น้ำประจันตคามนะคะที่วิวตรงนี้นะคะก็จะปล่อยน้ำออกมาตรงประตูนี้นะคะ ค่ะสถานที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาเล่นน้ำกันนะคะ ระยะเวลาเล่นน้ำนี่ก็คือประมาณ3เดือนนะคะตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษาเลยนะคะ สามารถเล่นได้ตลอดสายนี้เลยนะคะสองข้างทางก็เลือกจอดรถได้เลยนะคะมีเปิดเพลงฟังได้นะคะ ส่วนมากตอนเย็นๆก็จะมีประชันเครื่องเสียงกันนะคะสนุกสนานเฮฮามากเลยค่ะ แล้วสองข้างทางนะคะก็จะมีร้านขายของแบบนี้ด้วยนะคะมีขายส้มตำยำต่างๆนะคะมีเงินเพียง5บาทก็กินได้นะคะเนี่ยค่ะลูกชิ้นยืนกินนะคะน่าอร่อยมากเลยนะคะ ร้านค้าก็มีหลากหลายร้านค้าให้เราเลือกซื้อหานะคะไม่ต้องกลัวอดนะคะเล่นน้ำเหนื่อยแล้วหิวแล้วก็ขึ้นมาซื้อของรับประทานกันได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะนำมาทำกินเองก็ได้นะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะมีร้านขายข้าวขายอะไรนะคะ นี้เราก็จะข้ามมาฝั่งของหมู่7แล้วนะคะ ฝั่งของหมู่7น้ำก็จะตื้น นิดนึงนะคะแต่เหมาะสำหรับเด็กเล็กที่มาเล่นนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆพาลูกพาหลานมาเล่นกันนะคะ เล่นได้ทั้งวันนะคะมีชิงช้าให้นั่งในน้ำด้วยนะคะมีแคร่ให้นั่งนะคะ ใต้ร่มไม้เย็นๆค่ะ เด็กๆจะชอบจะสนุกสนานมากเลยนะคะเด็กชอบคนโตก็ชอบนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์อย่าลืมพากันมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะตำบลบุฝ้ายของเรามีดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้ก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆให้ดูแค่นี้นะคะ ค่ะเล่นได้ตลอดแนวเลยนะคะร้านค้าร้านขายลูกชิ้นส้มตำไก่ย่างก็มีนะคะ ไม่ต้องกลัวอดนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ นี่ทางเข้าบ้านหมู่7นะคะบ้านตะขอใต้นะคะบรรยากาศสุดแสนจะสดชื่นนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ วันธรรมดาก็มาเล่นได้นะคะถ้าใครไม่ติดงานอะไรนะคะพาลูกหลานมาเล่นน้ำกันนะคะ เราจะมีเวลาเล่นน้ำตามคลองนี้ก็แค่3 เดือนนะคะพอหลังออกพรรษาไปแล้วน้ำก็จะไม่มีนะคะก็จะแห้งนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากเล่นตรงนี้จะไปน้ำตกก็ได้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถ่ายทำที่น้ำตกให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะว่าน้ำตกบ้านเราสวยเพียงใดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ